สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ที่นี่เราให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และบุคลากรทุกท่าน ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ให้ทุกหน่วยงานในพื้นที่เกิดเหตุปฏิบัติตามแผน RACE ขั้นแรก R Rescue ช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ และพาไปยังจุดปลอดภัยของหน่วยงาน A Alarm ให้ผู้พบเห็นโทรแจ้งเหตุเพลิงไหม้ที่เบอร์ 02 839 6888 พร้อมทั้งระบุสถานที่เกิดเหตุและชื่อผู้แจ้งให้ชัดเจน จากนั้นให้ดึงสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้และแจ้งเพื่อนร่วมงานที่อยู่ใกล้เคียง ขั้นต่อมา C Control ระงับเหตุขั้นต้นด้วยถังดับเพลิง เพียงแค่ดึงสาย ปลดสลัก กดคันบีบ และส่ายปลายสายฉีดไปที่ต้นเพลิง ขั้นตอนสุดท้าย E Evacuate ตรวจสอบผู้ตกค้างโดยเช็คจากรายชื่อผู้ปฏิบัติงานและผู้มาติดต่อ เมื่อมั่นใจว่าไม่มีผู้ตกค้างแล้ว ให้อพยพไปตามเส้นทางหนีไฟ เพื่อไปยังประตูหนีไฟ โดยทุกขั้นตอนจะมีหัวหน้าทีมฉุกเฉินคอยกำกับดูแลอยู่เสมอ นอกจากนี้ในระหว่างเหตุเพลิงไหม้จะมีเจ้าหน้าที่รปภ.ช่วยปิดกั้นพื้นที่ ทีมช่างเข้าตัดระบบไฟฟ้า และทีมดับเพลิงเข้าระงับเหตุ ส่วนหน่วยงานนอกพื้นที่เกิดเหตุ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณให้ตั้งสติ อย่าแตกตื่น ปฏิบัติตามแผน RACE โดย Evacuate ตรวจสอบผู้ตกค้าง และถือธงอพยพนำทางไปยังจุดรวมพล ที่สำคัญให้จำไว้เสมอว่าขณะเกิดเหตุเพลิงไหม้ ห้ามวิ่ง ห้ามใช้ลิฟต์ หรือบันไดเลื่อนโดยเด็ดขาด เมื่อมาถึงจุดรวมพล ซึ่งอยู่ภายนอกอาคาร ให้ทุกหน่วยรายงานจำนวนผู้อพยพให้ทีมจุดรวมพลรับทราบ ทั้งหมดนี้เพื่อช่วยให้ทุกคนสามารถอพยพออกมาได้อย่างปลอดภัย และลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นจากเหตุเพลิงไหม้ให้เหลือน้อยที่สุด ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ